คันนี้นะครับ เจ้าของรถก็คือใช้จนผ้าเบรกหมดนะครับ เหลือแต่เอาเหล็กเบรกนะ เหล็กเบรกก็นิ่มนะครับ ฟ้า ก็ มีเสียงแปลกๆ แต่บางคนไม่เข้าใจก็เหมือนกับยังเบรกยังไม่หมดนะครับ แต่ความจริงเอาเหล็กเบรกไปแล้วนะครับ เนี่ย ผ้าเบรกหมดนะครับ ใช้เหล็กเบรกนะ อีกข้างก็มีนะอีกข้างมีเยอะแต่ว่าร่อนแล้วเพราะว่า ไอ้รถมันจมน้ำ น้ำท่วมนะครับ เบรกมันเลยร่อน เริ่มร่อนแล้วครับแต่ก็นี้ เหลือแต่เหล็กนะใช้เหล็กวิ่ง ใช้เหล็กเบรก จานก็เลยเป็นงี้นะครับ จานลึกเลยนะครับเนี่ยโห เหล็กเบรกเหล็กครับ ก็เบรกหมดแล้วเหลือแต่เหล็กก็เลยเอาแผ่นเหล็กเบรกจานเบรกมันก็สึกไปเยอะนะสึกไปเยอะมาก ข้างนี้สึกน้อยนะ เพราะข้างนี้พระเบรกข้างในพระเบรกไม่หมดเลย ก็บางไปเยอะ ถ้าจานเบรกบางครับอันนี้เราต้องเอาออกเยอะนะครับจานเบรกบางก็เจียประชิดแบบจับคอม้าได้อย่างเดียวนะครับ เจียประชิดจับคอม้าได้อย่างเดียวถ้าอย่างอื่น เจียประชิดจับ ดุมล้อไม่ได้นะครับ เจียประชิดจับคอม้าอย่างเดียวนะครับ เจียประชิดจับคอม้าอย่างเดียวนะครับเพราะว่า จะค่อยๆเลียนะครับ ใบมีดสองฝั่งนี้เราค่อยๆเลียนะครับค่อยๆเลี้ยง แต่อยู่ที่คนเจียนะครับต้องค่อยๆเลียนะครับ การเจียก็คือพอเราจับคอม้าปรับเสร็จ เราจะเจียขอบนะครับ ขอบบน ขอบบนแล้วลงมาขอบล่างนะครับ ขอบบนขอบล่างให้เท่ากันหน่อยจุดมากมันสูงแล้วขอบบนขอบล่างมันจะ เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์จมขี้โคลนนะครับขอบบนขอบล่างมันสูงแล้วก็เจียขอบบนก่อนนะครับแล้วไล่ลงมา ไล่ไปไล่กลับให้เอี่ยมนะครับแค่นี้นะครับ แล้วก็ล้างผิวเท่าเดิมเอาแค่ผิวๆนะครับเอาแค่ผิวๆก็ ระดับเบรกก็แทบจะ ไม่ลดเลยนะครับเท่าเดิม เราไม่จำเป็นต้องล้าง พอเอี่ยมเป็นเส้นนะเอาให้เป็นเส้นนะครับเจียเสร็จให้เป็นเส้น ถ้าเจียมันไม่ได้นะครับเจียมันเบรกไม่อยู่ครับต้องมาซับอีกครับ เจียหยาบเป็นเส้นก็คือได้ฉากแต่หยาบเป็นเส้นนะครับดีกว่า เจียเรียบเจียมันนะครับ ถ้ารุ่นเก่าๆมันจะแค่100 รอบนะ แค่ประมาณ100 104 รอบ มันก็จะหยาบนะครับ หยาบดีนะครับแต่ถ้ารุ่นใหม่200-300 รอบมันก็จะไม่หายครับเพราะมันไวนะครับ ถ้าพวกกึ่งน็อตล้อกึ่งงานเนี่ย ก็เอาเรียบเอาสวยนะครับ แต่จานเบรกก็ต้องเอาหยาบนะครับคือ100 รอบแล้วก็ ใบมีดต้องสวนนะครับ ใบมีดต้องสวนกับทิศทางนะครับ ทิศทางการหมุนเราต้องหมุนไปทางเดียวนะครับ หมุนไปทางเดียวนะครับ หมุนไปทางเดียวคือเลือกทางใดทางหนึ่ง ก็คืออันนี้ตามหลักมอเตอร์เขาก็จะหมุนย้อนอยู่แล้วครับ ก็ถ้ายุงหลัง หมุนขวาแต่ถ้ายุงหน้าหมุนซ้ายนี่ตามหลักแท่นกลึงนะครับก็จะหมุนอย่างนี้อยู่แล้ว แต่แล้วแต่ใครจะหมุนทางไหนก็ได้แต่ต้องหมุนทางนั้นตลอด แล้วใบมีดต้องสวนนะครับใบมีดต้องสวน เพราะว่าเราไม่ใช่งานกลึงน็อตงานสวยงามงานหยาบนะ ใบมีดต้องสวนนะครับต้องสวนกับ ทิศทางของการหมุนของโรเตอร์นะครับ ต้องสวนนะครับงานถึงจะหยาบนะครับถ้าตามไม่ได้นะครับตามมันสวยเบรกไม่อยู่นะครับ เนี่ย เพราะว่าบางคนก็ไม่เคยนะครับ ก็ไม่เคยขับรถวิ่งทางไกลเขาก็จะไม่รู้ว่าเบรกหมดนะครับเบรกหวานฟ้าบเลยนะครับ เหล็กกับเหล็กนะ เจียก็ ถ้ารุ่นนี้ก็จะจับยากนะ แต่จับยากบางทีติดถ้าติดเราก็ต้องต่อประกับนะ ต่อประกับก็จะยาก ต่อประกับก็ มีเหล็กด้ามนะต่อประกับ ตัวต่อประกับ ก็ต่อตัวมั่งสองตัวตัวเดียวก็พ้นบางทีตัวเดียวไม่พ้นใช้สองตัวนะ ก็จะยากหน่อย เพราะว่าการจับก็มันจะยากนะรุ่นเก่ามันแคบ เจียยากก็ไม่ค่อยมีคนเจียนะครับ ส่วนมากก็ใช้อย่างนี้ จับคอม้า 2-3 อาทิตย์ก็เทิร์นครับเพราะมันช้าเสียเวลาแต่งานดีนะครับแต่ข้างเป็นชั่วโมงแต่ว่า ถ้าเราซื้อโต๊ะซื้อแท่นน่ะ เจียไม่ถึง3 นาทีก็เสร็จนะ4 ล้อครึ่งชั่วโมงก็เสร็จนะ แต่งานมันงานไม่นิ่งนะครับแล้วก็เกือบจะนิ่งนะครับโคนได้แต่ปลายไม่ได้เกือบจะนิ่ง แล้วก็มันก็จะกินนะครับ กินเนื้อเยอะเพราะมันปรับแบบละเอียดอย่างนี้มันไม่มีนะครับมันกินทีเดียวฟ้าบเลยนะ ก็คือเจีย 3-4 ครั้งถ้าโต๊ะแต่แท่น เจียโต๊ะเจียแท่น 3-4 ครั้งก็จานบางเปลี่ยนจานแต่นี่เจียได้ตลอดเจียได้ตลอดเวลา เพราะมันเท่าระดับเก่าแต่อยู่ที่ช่างนะครับต้องค่อยๆเลียนะไม่ใช่ปาดหน้าฟึบ เลียขอบบนนะครับขอบบนก่อน กินขอบบนนะครับกินขอบบนไล่มาแค่นี้ครับไล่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 จนถึงเนื้อระดับเบรกเก่าแค่นี้ก็พอนะ อยู่ที่ช่างเลยครับ เพราะส่วนมากช่างส่วนมากเขาจะเอางานเนี้ยบล้างหน้าหมดล้างหน้าจานมากจานลูกค้าบางสวยงามจริงครับจานลูกค้าบาง แล้วก็ส่วนมากก็ เขาไม่เข้าใจนะครับจะเอาสวยงามแต่จานลูกค้าบางครับ บางมากๆก็ไม่ดีนะถ้าบางคนบางมากตอนกลางวันร้อนเบรกตอนกลางวันเบรกจานบิดล็อกเนี่ยล้อนั้นล็อกแคลดถลายไปเลยนะข้างนั้น นี่ครับปัญหาง่ายๆครับ เจียจานแต่คนไม่เข้าใจนะ เขาไปเจียกันลึกๆนะครับเจียกันลึกแล้วก็ สวยงามนะครับแต่ว่ากินจานนะครับ ถ้าค่อยๆเจีย ประชิดจับคอม้าก็จะไม่กินนะแต่ก็เสียเวลา แล้วข้างละชั่วโมง4เราก็4 ชั่วโมงครึ่งวันนะครับ ช้าแต่ชัวร์และไม่กินจานนะครับ